สวัสดีครับวันนี้สุชาติสวนพูลเพชรเพชรเป็นล้าน สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมสวนพูลเพชร สวัสดีชาว สวนทุเรียนนะครับอากาศ วันนี้ 28 องศานะครับร้อนมากนะ เมื่อวานนี้ให้น้ำนะครับ ให้น้ำ นะครับ40 นาทีนะครับเมื่อวานนี้ให้น้ำเป็นกำหนด วันเว้นวันให้น้ำนะครับเต็มทรงพุ่ม อากาศร้อนมากนะครับ2 วันนี้ ลูกก็เลยร่วงนะครับ ภาคไหนเป็นเหมือนผมมั้งนะครับ ร้อนมาก ผมก็เลยให้น้ำเพิ่มเป็นวันนี้อีกนะครับอีก30 นาทีนะครับ เพื่อให้เขาดูดน้ำได้ไปหล่อเลี้ยงความเย็นบ้างนะครับ ให้น้ำมา2 วันครับวันนี้พรุ่งเมื่อวานกับวันนี้นะครับเมื่อวานให้40 นาทีวันนี้ให้30 นาทีนะครับ แล้วก็จ้างลุงให้มาตัดหญ้าให้ด้วยก็เลย มันรกมากก็เลย ตัดบอกให้ลุงตัดให้เสมอสูงนิดๆลุงก็ มันเมื่อยนะถ้าตัดอย่างนั้นมันเมื่อย เพราะมันต้องประคองถ้าตัดเรียบๆเนี่ยก็ต้องวางแผ่นจานแล้วก็วิ่งเลย มันจะตัดง่ายกว่านะครับตัดนั้นยาก ก็ทำให้เริ่มใบ แก่ก็เริ่มร่วงแล้ว ก็เติมน้ำเอานะครับ ภาคไหนร่วงบ้างไหมครับเนี่ยของผมร่วงเต็มเลย พอมาเดินเช็คเนี่ยโอ้โห นี่ครับจะเป็นนี้ร่วงลูก เกือบกำปั้นแล้วนะเนี่ยร่วงเต็มเลยเนี่ย ก็เอามาอัปเดตให้กับผู้ชมได้ดูนะครับเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งมันก็ ลักษณะยอดก็ยังไม่มานะครับต้นนี้แต่ว่ามันสลัด นะมันสลัดลงนะครับ ตรงนี้ก็เป็น10แล้วนะ เนี่ยถ้าดูบริเวณนี้ก็ นี่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18โอ้ อย่างราวนี้ก็เหลืออยู่ลูกหนึ่งนี่ นะครับเนี่ยลักษณะยอดไม่มานะดู นะครับใบก็ยังแน่นอยู่นะครับ ร้อนมากครับกลางวันร้อนมาก ร้อนผมก็เลยเติมน้ำ เพื่อช่วยนะครับ ก็เสด็จก็สลัดลงมานะครับ เมื่อวานนี้ก็โยงวันสุดท้ายก็ เหลือลูกเดียวนะครับ อันนี้เหลือลูกเดียวในเชือกเหลืองนะครับ นี่ ร้อนไม่รู้จะร้อนยังไงนะครับ เอามาดูต้นนี้ นั่นนะครับกองอยู่ที่พื้นเลย โอ้อันนี้แตกใบอ่อนอันนี้พอเข้าใจได้เนาะ เนี่ยอันนี้แตกใบอ่อน กองอยู่ที่พื้นนะครับ เอาไปลูกเอ้ยหนอ พิการ งอแล้วก็ยังร่วงอีกนะ โน่นไปโน่นเลย ครับก็ เหลือแต่ตัว ไอ้ แกนใหญ่นะครับ ตัวนั้นก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10ลูกแล้ว โอ้จะเหลือไหมเนาะนี่ เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมเท่ากับใหญ่กว่ากำปั้นนะเท่ากำปั้นผมเลย อยู่ นี่ ร่วง น้ำก็ เติมน้ำนะครับสภาวะอากาศมันร้อนมากก็เลยมันสลัดลูกนะครับ บวกกับแตกใบอ่อนด้วยเอา นี่ฮะ โอ้โห จะเหลือไหมปีนี้ สู้กันมาตั้งแต่ดอกแล้วมาเจอ อากาศอีก ทำเถอะครับทุเรียนนะครับไม่ล้นตลาดหรอก <laughs> นี่เอา กองกับพื้นเอา เดี๋ยวลุงตัดหญ้าเมื่อวาน ก็ สับไปหลายลูกเหมือนกันนะเมื่อเช้ามาเดินดู เมื่อเช้าตื่นตี 3มาเปิดน้ำ เพราะว่าเปิดน้ำเมื่อคืนนี้ น้ำไม่พอสระก็เลยมาเติมนะครับก็กังวลก็เลย วิ่งมาดู ก็ก่อนจะเต็มสระก็ ตีสี่ครับ กับโซลาร์เซลล์ป่าเงาะป่ากล้วยด้วย ก็ไปเติมว่าจะลองโซลาร์เซลล์ให้ดันปั๊ม3แรง ดันไม่ได้นะครับแผงน้อย ก็เลยใช้ไฟนั่นแหละ ตกต่อเดือนน่าจะประมาณ400หรือ300บาทนี่แหละ400ตีไป400บาท ก็ไม่ต้องเพิ่มแผงก็ใช้ตัวโซล่านั่นแหละไอ้ตัวไฟ บ้านนั่นแหละ เดี๋ยวค่อยมีงบค่อยลงทุนไปอีกที เพราะว่างบ ไม่เหลือแล้วหมดงบแล้ว นี่ครับลูกขนาดนี้ ครับก็นำมาฝากนะครับช่วงนี้อากาศร้อนมากนะครับ ก็เติมน้ำ ติดต่อกัน2วัน น่าจะได้โชย ทุกวันนะครับโชยวันละ20นาที นะครับเดี๋ยวให้มัน อากาศมันนิ่งกว่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวลูกมันจะร่วงกว่านี้ เดี๋ยวจะไม่เหลือเลยนะครับสังเกตได้นะครับปางเงาะผมใส่เป็นชั่วโมงอันนี้ ลูกจะเขียวเลยนะครับหนามเขียวเลยนะครับแต่ตัวนี้ออกจากแดงๆหน่อยนะ บางทีป่าเงาะผมเปิดหลงลืมไปก็มีเป็นชั่วโมงเลยนะ ลูกเคี้ยวเลยนะ นี่น่าจะน้ำไม่พอนะเดี๋ยว เติมอีกนะดูสภาพลูกแล้วดูสีสันลูกแล้วก็ยัง ออกแดงๆหน่อย ครับสุชาติสวนพูลเพชรก็ นำวิกฤตนะครับอากาศร้อนมาฝากนะครับ ก็น้ำนะครับน้ำอย่างเดียวเลยวันนี้ แล้วก็ ดูเรื่องยอดอ่อนด้วย นะครับ ครับสุชาติสวนพูลเพชรก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้โชคดีในการทำทุเรียนทุกท่านนะครับ โชคดีให้มากๆให้มากๆทำทุเรียนนี่เหนื่อยนะครับเหนื่อย เหนื่อยเหนื่อยมากเลย ครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ